ครับวันนี้ก็เอารถแห่มาถวายเจ้าพ่อนะครับผมครับคือเจ้าพ่อเนี่ยผมเอารถแห่มาถวายทุกปีครับแล้วก็ปีเนี้ยวันแรกของงานบุญเดือน6ครับรถเวทีเอกซาวครับมาจอดเล่นณบริเวณนี้ครับผมก็ถวายเจ้าพ่อเหมือนเดิมครับผมครับแห่เจ้าพ่อเดือน6ผมก็ถวายฟรีเหมือนเดิมครับก็เป็นปฏิบัติของผมนั่นเองครับผมครับไปวันนี้จะดูรถแห่เอกซาวว่า ทำอะไรบ้างวันนี้ครับวันนี้อาจจะเอาง่ายๆเล่นตรงเนี้ยเปิดแรงไม่ได้แค่เปิดเบาครับเพื่อถวายเสียงเจ้าพ่อครับผมครับก็ถือโอกาสครับรีวิวรถแห่เองครับไม่ <laughs> ปีนี้ไม่ได้รีวิวเลยคือรถแห่เอกซาวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เราทำมาเพื่อ ทดสอบการใช้งานนะครับและเพื่อการตลาดหลายอย่างอย่างเบสที่เราใช้ข้างหน้าก็เป็น24 นิ้วอยู่แล้วครับผมครับกลางก็เป็น18 นิ้วอยู่แล้วครับผมครับทีเนี้ยปีนี้เรามีการเปลี่ยนอะไรบ้าง เวทีครับเราตัดเล็กลงมา เพราะว่าหลักๆเนี่ยเอายาวไปมันก็ดูไม่ดีครับน้องๆก็อยู่ประมาณนี้ครับผมครับตู้เบสหลังก็เหมือนเดิมครับตู้ปีศาจของเราแต่เสียงยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เพราะว่าโปรแกรมเก่าปีก่อนลูกน้องก็หลงลบทิมในคอร์สครับผมครับอันเนี้ยต่อมาลูกพี่ก็ขี้เกียจจูนครับขี้เกียจจูนก็ไปตามนั้นไปก่อนแต่ก็เสียงออกมาก็ถือว่าพึงพอใจครับผมก็เก็บรายละเอียดหน่อยครับ ทีนี้ข้อเสียก็คือตัวเนี้ย มันเป็นโดด24 นิ้ว หลักๆก็คือ น็อตขาดลำโพงถอนบ้างบางทีลำโพงอ่ะหมุนในรอบตัวครับเพราะว่าน็อตมันขาดนั่นเองครับผมครับ มาดูฝั่งนี้ครับว่ามีอะไรบ้างครับผมครับเครื่องปั่นครับนี่เครื่องปั่นก็เป็น ตัว LS ครับผมครับตัวนี้เราก็ใช้มา3 ปีแล้วก็ถือว่าคุ้มครับตัวนี้คุ้มครับผมครับดูห้องนี้ครับ ดูห้องนี้ว่ามีอะไรหรือเปล่า โอ้โห เห็นแต่ลูกค้าครับเปิดหลังมาเป็นอย่างเงี้ยรถตัวเองก็เป็นด้วย เอาไฟเชียวฟอฟอชฟอ โอ้ดูครับลูกน้อง เห็นแต่ลูกค้าครับเวลาเราไปเช็คระบบสภาพอย่างเงี้ยรถตัวเองก็เป็นอย่างเงี้ยต้องหักค่าตั๋วครับงานเนี้ย ดูห้องนี้ครับห้องนี้มีอะไรบ้างครับผมครับห้องนี้ โอ้ยอะไรมาเป็นห้องอะไรวะเนี่ย ก็เป็นห้องสำคัญตอนแรก power เราอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้ power เราก็ย้ายไปอยู่ข้างล่างเพราะว่าต้องการให้พื้นที่ข้างบนเยอะมากขึ้นครับผมครับอันนี้ก็เป็นระบบห้องนอน3ห้องครับผมครับก็คนหนึ่งนอนข้างบนคนที่2คนที่3ครับนอน3ห้องสลับตรงนี้ครับ power ที่ใช้ก็หลายหลากมากมายหลายรุ่นมากเลยครับไม่ว่าเป็น 25K ครับ 10.1 10.2 อะไรต่ออะไรครับรถแห่กันเนี้ยใช้ทุกอย่างครับผมเพราะว่าเป็นรถแห่ทดสอบตัวอย่างนั่นเองครับผมครับเราจะเปิดแค่มอนิเตอร์พอนะครับจะไม่เปิดแรงครับผมเพราะว่าการไปจอดเล่นตรงนี้หนึ่งแหละต้องไปขอโอ้โหหลายที่ครับรถแห่เทศบาลอำเภอหลายอย่างแต่เนี้ยเราเล่นไม่ถึง10 นาทีผมก็เลยไม่ได้ไปขอครับผมครับก็ขออนุญาตใช้เสียงพื้นที่นี้นะครับอ้าวพูดถึงวิ่งมาแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่โอ้ <laughs> ก็ทุกนี้คือแค่10 นาทีอาจจะไม่ถึงครับก็เลยถวายเสียงคนละเพลงละเพลงก็พอประมาณนี้ครับก็ขอใช้เสียงบริเวณแถวนี้นะครับเปิดไม่แรงครับเบาๆเอาแค่มอนิเตอร์แล้วก็ถวายเสียงเฉพาะพอครับผม